มาเริ่มเกมเลยวะ
มาแล้วมาแล้วกูกดอ่านแล้วกูกดอ่านพอดี
ยอดจัด โอเค
สวัสดีครับทุกคน
ตอนนี้
สวัสดีครับ
โอ้ยตานี้เราจะไม่พูดคำหยาบนะเราจะหยามพูดคำหยาบนะโอเคป่ะ
ครับผม
โอเคป่ะ
เพราะว่า
เออได้
พวกเราสาม
เราจะ
ไอ้ก่อนอื่น
สหาย
ไม่พูดคำหยาบนะ
เลย
พวกเราสามสหายสุดรั่วนะครับผม
จะพยายามแบบไม่พูดคำหยาบคายมากที่สุดแล้วอุ้ยไม่บอกแล้ว เฮ้ยใจเย็นนะพี่
พวกคุณเป็นอะไรครับเนี่ยพวกคุณเป็นอะไรกัน
อุ้ย ใครกูรู้ ใคร
เชี่ยเชี่ย
ลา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 
ที่ไม่ได้ปาปัก หัวข้าน่ะ
ไหนไหนไหนคุณ
กูนะกูหญิงกูรู้มึงทำไรจ๋าเลย
ไหนไหนคุณบอกว่าห้ามพูดคำหยาบนะครับ
ตอนนี้เล่นไปก่อนเดี๋ยวค่อยสวัสดีคนดูไปจบๆไปเนี่ย
เออได้ได้ได้
เออค่อยสวัสดีคนดูไป
สวัสดีครับทุกคน
อีบอกนี้มั่วเลยกูเห็นใครอยู่บนข้างบนนะคะเปล่าเรา
สวัสดีครับ
ไอ้คนเขียนก้อนโหดเลยอ่ะ
มามามา
เออสวัสดีสวัสดีคุณสวัสดีคนดูครับ
มามามาแนะนำตัวมาแนะนำตัวก่อน
สวัสดี
แนะนำตัวก่อน
นี่นะ
เดี๋ยว
แนะนำตัว สวัสดีครับ
แอนตัวโอเค
สวัสดีครับพวกเรา
เริ่มก่อนค่ะเริ่มใครคือเริ่ม
สวัสดีครับพวกเราเป้
ติว นั่น
อะไรวะเนี่ย
กาโป
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่สวัสดีครับ
โอ้ย
พวกเราเป
เอาใหม่เอาใหม่เปิดใหม่เปิดใหม่เป้บอก
้ หนึ่งสองสามสวัสดีครับพวกเราเป้
ติว ปู
โอเค
อโป
วันนี้เราจะมาเล่น Murderer Mystery 2กันนะครับเย้
เย้เย้เย้มากเลยเย้อยากเธอไม่ได้เป็นทีได้ไม่ได้เป็นใครขอด้วยไปแล้ว
เย้ เย้
เฮ้ยเป็น
เอ้ย
ข้าบริสุทธิ์
ข้าบริสุทธิ์เหมือนกัน
ไอ้บอกทุกคนนี้ว่าวันนี้เรา วันนี้เราจะมาทำอะไรกัน
วันนี้เราจะมาเล่น
เล่นเกมแบบ
Murderer แบบเกรียนคนนะครับผมเพราะว่าเราแต่งตัว
ไม่ใช่ แล้วเกมได้ทำอะไรล่ะพวกเอ้ยก็คือพวกเราจะมาเกรียนคนกันนะครับ
ใช่ใช่ใช่
เรา จะไปเกรียนคนในแบบ Murder กันนะคะดูได้ว่า
ใช่เพราะเราแต่งตัวเหมือนกันดูสิเพราะเราแต่งตัวเหมือนกัน
สปิริยาของ คนในแบบเบอร์เดอร์เป็นยังไงนะครับ
เพราะเราแต่งตัวเหมือนกัน
ก็การแต่งตัวเหมือนกันนะครับ
ใช่ใช่ใช่พวกเรา ไอ้เหี้ยเอ้ยมาดงเลย เออ
ว่าแล้วเป็ดมันเดินเข้ามากูไม่ใช่แน่เลย
เรียบร้อยครับผม
ไอหัวมาม่า
เอ้ย ปืนจากนี้มันจะฆ่าพวกมึงตายหมดเลยเนี่ย
เออ
ลูกปืนกลัวหมึก
ไม่ใช่ ไอติวอย่าพูดคำหยาบดีอย่าพูดคำหยาบดีไปอ่านคลิปอยู่นะ
ไหนไหนบอกว่าอย่าพูดคำหยาบเลยครับคุณเป็นคนพูด
โอเค
ตัวเหรอเพื่อน
คนแรกเลยนะ
เอ้ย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 
เฮ้ย เฮ้ยอะไรอ่ะที่ไหนไม่รู้มึงรีบ
ชี้หน้าแบบสไปเดอร์แมน
ฆาตกร มาแล้วฆาตกรเห็นแล้วฆาตกรมาฆ่าแน่นอน
ชี้หน้าแบบสไปเดอร์แมนดิ
ค่ะ
ชี้หน้าแบบสไปเดอร์แมนอ่ะอย่างเงี้ย
ยังไงวะ แน่แน่ มึงมารวมกันกับกูหน่อยนะ
เออชี้ท่าแบบสไปเดอร์แมนมากดหนึ่งสองสาม
เอามา
กูก็ไม่รู้อ่ะ
เอามาหนึ่ง
สอง
ติว
สาม
พอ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 เดี๋ยวคนดูบอกว่ากูมันยอ่อนเกิน
เออใช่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 
เออไม่เป็นไร
ฆาตกรมันเก่งขนาดนี้เลยหรือไงวะอู้ย ฆาตกรไม่ฆ่าไปหลายคนแล้ว
เย้
ใจยอ
อุ้ย
อีกคนนึงมันออก อีกคนนึงออกว่ะ จาก80,000 เมตรที่เล่นไม่ผ่านก็ช่างมันนะครับก็ปล่อยแม่งไปเลยดีกว่า เฮ้ย มาดูคนนี้ดิมาดูคนนี้ดิมันมีสัตว์เลี้ยงเป็นอะไรไม่รู้อ่ะหัวกะโหลกคน
สัตว์เลี้ยงเป็น
ดูดิขโมยเลยขโมยเลยขโมยเลยขโมยขโมยขโมยขแมนขโมยหัว
เฮ้ยไหนผมบอกว่าห้ามพูดคำหยาบเลยครับ
โอ้ยกูมึงเลยอ่ะ หยิบไม่ได้มันหยิบไม่ได้ตั้งชื่ออีเลียสปะเนี่ย ใครดูคอมเมนต์บอกหน่อย
ไม่รู้นะครับผมผมไม่รู้ นี่ครับผมตัวนี้ ตัวอะไรไม่รู้
อียาอียา อียา
เฮ้ยอย่ารับบึกดี เฮ้ยผมเป็นฆาตกรผมเป็นฆาตกรนะ
นายอำเภอนายอำเภอ
ผมเป็นฆาตกรนี่ผมอยู่นี่ผมอยู่นี่
ข้าบริสุทธิ์
อันนี้ใครครับเนี่ย
ไอ้เป้ฆาตกรเหรอ
ใช่ใช่ใช่ผมเป็นฆาตกรนะพี่ ใช่แล้วผมเป็นฆาตกร
ไม่รู้แต่ข้าบริสุทธิ์
ไปไหน
อันนี้ใครเนี่ย
ไหนไหนชูมีดดิ
อันนี้ใครเนี่ย
เนี่ยมีดกูก็มีมีด
ไหนมีดไหน
ไอ้เป้อยู่ไหนอะ
กูอยู่เนี่ย
เป้อยู่หลังมึงอะ
บนเนี่ยกูอยู่ข้างบนกับมึงเนี่ย
ใคร
ไปเดินไปกัน
ไม่ใช่
นี่เป็นมีด
ยิชิวไปยิงเราเก็บเหรียญแล้วก็
เป้ชู ไม่ได้แบบ acting ไม่นะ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 
เออ acting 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 เลย acting เลย
ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว
ไอ้เป้มันเคียนกูในการเตะฆ่ากูจากข้างหลัง
กูไม่รู้มันกดใคร
ไม่ไหวแล้ว
มึงลองคิด impostor มันเดินมาข้างหลัง
ไม่ไหวแล้วยกปืนยิงแม่งเลย
ลองคิดมึง impostor มันเดินมาข้างหลังกูแล้วมันก็ใช้มีด จิ้มกู
เกม
ตายอะไรเงี้ย
กูจะเลิกถ่ายแล้ว
เนี่ยมันเดิน
เร็ว
มาเนี่ยมันก็ฆ่ากูอย่างเงี้ยเลยอะ
ใน
สำหรับวัน
มันอยู่
อำเภอก็เหมือนกัน
นี้พวกเราลาไปก่อนนะครับผม
ก็
ตาย
ค่อยมาเจอกันใหม่นะครับผม
ฆ่ากูเละตลอดเลยวะฮะ
สำหรับวันนี้พวกเราลาไปก่อนนะครับผมจะปิดคลิปแล้ว
แต่ว่าโชคกูไม่ดีหรอกมั้งกูกากเองวะ
เฮ้ยบางคนเลือกมือหน่อยดิกูจะปิดคลิป
ปิดคลิปแล้วเหรอวะ2 วิเองเลย
2 วิเชี่ยอะไรแม่ง60 นาทีแล้วเอ้ย6 วิแล้ว
ไอ้ตั้ม
60 นาทีมึงบ้าไปเลย60 นาทีนะเพื่อน
6 วิ6 วิ
มึงอ่านมึงชั่วโมงแล้วเหรอ มึงเริ่มเมื่อไม่กี่นาทีแล้วนะเพื่อนเฮ้ยทำไมกูได้แต่ผู้บริสุทธิ์อะกูเบื่อจะตายอยู่ไหมเนี่ย
บอกว่า 6 วิ
กูน้ำบวม
เฮ้ยอย่าบวมมาดิ
กูได้มึงตายเบื่อเยี่ยวเหรอทำไมกูไม่เป็นหาเลยวะ
หน้าพวกสีเขียวอ่ะ
ในอำเภอบ้านมึงสีเขียวโอ้ย
เออ เฮ้ยมึงจับขาแล้ว
ใครเป็นอ่ะใครเป็นอ่ะ
กูตาย ผู้หญิงผมทองผู้หญิงผมทองผมทองด้วยเนี่ยผมทองผมทอง
ใครอ่ะ ไอ้ก๋วยเตี๋ยวมาม่านะ อุ้ยยังติดเลยวะ มันเดินติดอะไรวะ
ก็ติดในก้านนี่ไงเพื่อน
ไอ้กันแม่งเห็นไอ้กันแม่งเห็นมีดอยู่แต่มันแม่งดันเดินแต่แม่งดันเดินไม่ให้เขาแม่ไปเดินให้ผู้หญิงค่ะ
จริงวะ
เออ
ไหน
วี นะไอ้กันแม่งแต่งตัว
โอ้ช่างแม่งเลยกูไม่ได้เกมไม่ให้กูแต่ผู้บริสุทธิ์โอ้
คิดว่า อ่ะ3 วิพอ
วันนี้พวกเราขอปิดคลิปกันนะเข้านี้นะครับผมพวกเราเป้
จิว
โอ้
พูดดีๆหน่อยเถอะช่วยพี่ดีๆเอาไปเอาไป
กูเลยเปลี่ยนเกมมาดีกว่าเพื่อนเราไปอัดทิ้งไว้กันไหม
หนึ่งสองสาม วันนี้พวกเราขอลาไปก่อนนะครับพวกเราเป้ ไม่มีใครต่อเลยนะครับ
มึงบอกไปดิไอ้เป้มึงเอามึงต้องชื่อคลิปไป
โอเคโอเค
มึงต้องชื่อ
ไปกันเลยครับ ไป
มึงต้องชื่อคลิปไปของแท้
กันแล้วพอ จบจบจบ